นิ้ว ห้า นิ้วนะคะ มาแบ่งด้วย ก็เป็นไม้นอกตู้นะคะสำหรับใครที่สนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อ เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้ก็จะโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูพาไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นนี่ใครรอต้นนี้อยู่ วันนี้มีกระถางที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันมาแบ่งนะคะ สวยมากแล้วคือเขาเป็นไม้ที่ตกพุ่มดีค่ะ นี่นะคะพ่อเขายกมาให้ชม โอเค เดี๋ยวมาดูต้นแรกกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ บอนเก่าไม่มีชื่อค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบลืมแจ้งเลยค่าส่งเดินทางอยู่ที่สามสิบบาทนะคะทั้งกระถางเลย เห็นคะรอนเก่าสีชมพูร้อยสามสิบ อ่ะแม่มาหยิบส่งให้เลย อันนี้จะเป็นหริพุนชัยได้สามต้นเลยในกระถาง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหริพุนชัยนะคะจะเป็นไม้เก่าโทนน้ำตาล แล้วก็มีพลอยพัตตานะคะสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วก็สามารถรับชมไปพร้อมๆกันก่อนได้นะคะพลอยพัตตากระถางหกนะคะอันนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยพลอยพัตตาดูสีเขานะคะแดงสวย อันนี้ไก่รัศมีนะคะ ไก่รัศมีอันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไก่รัศมี สวยมากอันนี้ได้สองต้นคู่นะคะสำหรับไก่รัศมีหน้าออกส้มๆนะคะ อ่ะหนูจะไล่ไปเลยอันนี้เป็นไลฟ์สดก็จะอาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะคะอันนี้ปีกหงค่ะหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ปีกหงมีลูกน้อยมาแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นสยามนนทเขตนะคะสยามนนทเขตอันนี้อยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบไม้ชนิดนี้จะเป็นไม้เก่านะคะกัดสีออกขาวชมพูนะคะใบเรียวยาว สยามนนทเขตนะคะ อันนี้เป็นพรมฤาษีนะคะพรมฤาษี นี่พรมฤาษีจะก้านแดงนะคะอันนี้ได้สองต้นคู่นะคะ สองต้นคู่เลย ก้านแดงปลายชัดปลายสวยอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะพรมฤาษี นี่นะคะ ต่อไปเป็นบันดาลทรัพย์ค่ะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ บันดาลทรัพย์ ดูสีเขา บันดาลทรัพย์เป็นไม้ที่กระดูกชัดนะคะ กระดูกหรือเส้นใบนะคะ ชัดแล้วปลายใบแข็งมากนะคะ อันนี้เป็นหัวใจมังกรนะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ออกโทนแดงนะคะ หัวใจมังกร โทนแดงๆ ก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ พี่นันทพัฒน์ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ อยากดูพันธุ์ไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไลฟ์สดนะคะ สามารถคอมเมนต์พิมพ์กันได้เลยนะคะ นี่แต่หนูเดี๋ยวหนูเซฟให้นะคะ รันไปก่อนเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ สีสวยๆแบบนี้ ขอเป็นลูกไม้เบอร์สิบเอ็ดละกันนะคะ ขอแปดสิบ แปดสิบนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ตะวันชิงภพนะคะ ทักทาย สวัสดีนะคะ อันนี้ตะวันชิงภพ นี่ไม้ใบเข้ม หน้าใบออกแบบดำๆน้ำตาลเลย อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ สวยมาก ตะวันชิงภพนะคะ อันนี้ก็สีสวยเป็นสาวร่มโพทองนะคะ สาวร่มโพทองอันนี้มีหน่อแล้วด้วย ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ สาวร่มโพทองสีเยอะมากเหมือนสีรุ้งเลยด่างด้วยกัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เรียกได้ว่ามาเป็นกอเลย กระถางหกนะคะ นี่บอนเก่านะคะ สีเขาก็จะออกโทนน้ำตาลแดงค่ะ อันนี้เป็นเขื่อนป่าสักนะคะ อันนี้เป็นสี่นิ้ว แต่ว่ากัดสีแก่ตัวแล้วนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ เขื่อน เอ้ย เขื่อนสิริกิติ์นะคะ เขื่อนสิริกิติ์ อันนี้เป็นพลอยชมพูค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ ใบยักษ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พลอยชมพูจะเป็นไม้ใบใหญ่ ใบแข็งนะคะ เป็นไม้โทนเข้ม
ยุง
ยุงเริ่มมา นี่ อันนี้มีชื่อว่ามังกรทอง อันนี้เป็นตัวแผงใบยาวที่พ่อไปประกวดนะคะ สายแบบเดียวกันเลย อันนี้หกนิ้วนะคะ อ่ะ ใครชอบหนูขอสองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ แม่ต้องมาอยู่ข้างๆ
ไม่มีชื่อ
อ่า นี่ อันนี้ไผ่ ไผ่นำโชคนะคะ ไผ่นำโชค อันนี้ให้ไปอยู่ที่ขอแปดสิบบาท อาการไผ่นำโชคนะคะ เป็นใบไผ่สีแดงๆ มาทางนี้กันบ้าง อันนี้ไปแล้ว นี่ไปแล้ว อันนี้นาคราชนะคะ ร้อยห้าสิบ นาคราชเฉยๆก็จะแดงแบบนี้เลย เป็นไม้ตับเดียวกับกวนอูนะคะ สาวหลังสวนนะคะ อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบ กระถางหกนิ้วนะคะ ตอนนี้สี่นิ้วก็มี แต่ว่าวันนี้หนูมาโซนหลังสวนเลย ก็เลยจะเป็นโซนหกนะคะ เดี๋ยวเอาหกให้ชมก่อน อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกกระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ให้ไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หนุมานออกศึกโทนแดงนะคะ ต้นนี้จะเป็นพรพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบสวยมาก อันนี้ได้สองต้นนะคะ ในกระถางสองต้นเลย ต่อไปอันนี้รามสูรนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ รามสูรเป็นไม้กัดสีนะคะ รามสูรอันนี้ต้นแม่พันธุ์หนูถ่ายให้ชมบ่อยๆ ตกพุ่มดีมากนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยบาท ยักษ์ตีเมฆนะคะ เป็นยักษ์ในตับรามเกียรติ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อด้วยยักษ์ปักลันเลย ยักษ์ปักลันอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ มีหนึ่งต้นในกระถางนะคะ และป้ายแล้วด้วย ยักษ์ปักลันนะคะ ป้ายสวย ต่อไปอันนี้เป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มนี่ อันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เพชรคุ้ม อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบใหญ่ๆ อันนี้ลูกไม้ค่ะ สีหวานชมพูชมพูเลย มีแต่สวยๆ สวัสดีนะคะ พี่สมปอง สวัสดีนะคะ วันนี้หนูแวะมาเดี๋ยวหนูบันทึกคลิปไว้ให้นะคะ เผื่อใครมาดูไม่ทันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อันนี้ลูกไม้สีชมพูใบออกกลมๆด้วย ต้นนี้ขอเบอร์ยี่สิบสองแล้วกันนะคะ เบอร์ยี่สิบสอง อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะ มนชาละวัน ได้ไปแบบจุใจเลย มนชาละวันอันนี้ได้สองต้นนะคะ อันนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มนชาละวัน นี่สองร้อยนะคะ คุ้มมาก คือพวกนี้เขาจะเป็นไม้มีหัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็น โอ้ อันนี้พญาหงส์ค่ะ หนูไม่ได้แบ่งนานเลย มีหูใต้ใบ เดี๋ยวแอบดูก่อนว่ามาหรือยังหูนี่มาเยอะแล้วค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ พญาหงส์ ต่อไปอันนี้เป็นกวนอิมนะคะ เดี๋ยวหนูรันไปให้เลยนะคะ สามารถกดหยุดแล้วก็ดูได้นะคะ อันนี้กวนอิมต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กวนอิมโทนขาวค่ะ อันนี้สองต้นนะคะในกระถาง อันนี้อ้อมกอดขุนเขานะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท สนใจสามารถโทรสั่งได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม หรือว่าสอบถามสายพันธุ์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถสอบถามได้นะคะ อันนี้อ้อมกอดขุนเขาค่ะ หนึ่งร้อย อันนี้จะเป็นพญานกดำนะคะ พญานกดำ อันนี้ก็สีสวยเลย อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบแข็งมากนะคะ พญานกดำนะคะ อันนี้จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์ใบพื้นเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ แล้วก็กัดลายแดงนะคะ สีเขา แต่ละใบก็จะเปิดไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้หนุมานหักด่านนะคะ หักด่านไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หักด่านจะกัดเป็นโทนสีขาวนะคะ อ่า แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นมีชื่อว่ามนกิตยานะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สีสวยมาก สนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ วันนี้หนูพามาชมไม้นอกตู้อยู่หลังสวนนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่ทนมากๆนะคะ ใบอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่สีสวยแล้วก็แข็งแรงทนทาน นี่ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้นะคะ หรือว่าจะดูไซส์สี่นิ้วก็สามารถโดดรับชมได้ มีแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ไม้ที่เห็นก็จะเป็นไม้ของที่สวนเองทั้งหมด ดูค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย นี่นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ